เข้าข่าวนี้เลยคือเพลงชาติดังกึกก้องมันเป็นยังไงคะพี่เก่งคะ
ครับผม โดยเพลงชาติไทยนี้ดังกึกก้องเลยที่บ้านหนองจานครับผมชายแดนสระแก้วขณะที่เสกองทัพไทยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเขมรลุกล้ำอธิปไตยของไทยครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับที่อดีตศูนย์อพยพบ้านหนองจานได้มีชาวไทยจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนเดินทางมาที่ศูนย์อพยพนะครับบ้านหนองจานซึ่งเป็นอดีตนะฮะซึ่งเป็นจุดที่ชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาตั้งหมู่บ้านอยู่ในแผ่นดินไทยมานานนะครับกว่าสี่สิบ
ค่ะ
ปีเลยทีเดียว
อืม
โดยชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวได้แสดงสัญลักษณ์ชูธงชาติไทยพร้อมรวมพลังการร้องเพลงชาติไทยนะครับผ่านเครื่องขยายเสียงเลยดังกึกก้องไปจนถึงฝั่งกัมพูชาอย่างชัดเจนส่วนฝั่งประเทศกัมพูชาก็มีมวลชนประมาณ สองร้อย คนมาเหมือนกันนะเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวฝั่งประเทศไทยอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวก็มีพวกอินฟลูของเขาแล้วก็มีแกนนำของเขามาด้วยนั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับคณะเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทั้งสีเบิร์ดนะครับลงพื้นที่อดีตศูนย์อพยพบ้านหนองจานโดยมีพันเอกปฏิวัติเฟื่องประพัฒน์นะครับรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บัญชาการเฉพาะกิจอรัญญประเทศนะครับและเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดให้การต้อนรับและพาเข้าดูพื้นที่จริงบริเวณอดีตศูนย์อพยพบ้านหนองจานที่มีพื้นที่ประมาณ หกสิบเจ็ด ไร่ที่มีปัญหากรณีเขมรลุกล้ำเข้ามาตั้งหมู่บ้านในฝั่งไทยนะครับนานกว่า สี่สิบ ปีจนกระทั่งเกิดการประทะในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบุรพาได้ดำเนินการขับไล่ชาวเขมรที่มาสร้างบ้านเรือนและป้อมทหารในพื้นที่บ้านหนองจานจนทำให้ชาวเขมรไม่พอใจทำการยั่วยุต่างๆนะครับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทำการตอบโต้จะได้ผิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม ค่ะ
เมื่อการประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียที่ผ่านมานะครับแต่เจ้าหน้าที่ทหารไทยก็ไม่ได้หวั่นไหวนะฮะจากการยั่วยุแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังคงดีอยู่แต่ว่าก็ยังมีเหตุการณ์ของการปะทะระหว่างประชาชนว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะตรงนี้นะคะโดยทางพลตรีวันชนะสวัสดีนะคะหรือว่าเศษเบิร์ดนั่นเองนะคะเปิดเผยค่ะว่าหลังจากดูพื้นที่จริงแล้วนะคะขอให้รัฐบาลกัมพูชาเตรียมแผนค่ะในการอพยพประชาชนออกจากบ้านหนองจานภายในหกเดือนตามที่นายลายเซียงหลีนะคะเจ้ากรมแผนที่ทหารกัมพูชายอมรับว่าศูนย์อพยพบ้านหนองจานอยู่ในแผนที่ไทยอ่ะเขาออกมายอมรับแล้วนะเขาออกมายอมรับแล้วในการเซ็น
อืม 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 ครับอืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยยืนยันว่าศูนย์อพยพบ้านหนองจานนะจังหวัดสระแก้วนี่เองอยู่ในผืนแผ่นดินไทยหากกัมพูชาไม่ดำเนินการจัดทำแผนอพยพประชาชนชาวกัมพูชาออกจากผืนแผ่นดินไทยนะคะจะมีการดำเนินการเรียกร้องไปยังเวทีการประชุม เจ บี ซี ต่อไปนั่นเองค่ะ
ผมดูความเคลื่อนไหวของสื่อมวลชน แล้วก็คณะภาคประชาชนของเราเนี่ยเขาเขาเขามีความที่รักชาติจริงๆ
ค่ะ เข้มแข็งนะ
เขาเห็นทหารเหนื่อยแล้วอะแล้วยังมีการที่ต้องอดทนอดกลั้นเขาก็ยอมไม่ได้ในจุดนี้ก็ลงพื้นที่กันไป
อืม ค่ะ ใช่
เจเอ ก็ตะโกนดังกว่าเครื่องขยายเสียงอีก เออ
โอ้ต้องยอมใจเจเอจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่แค่เจเอคนเดียวนะภาคส่วนต่างๆ
<chuckles> ใช่ใช่ กับ
ในภาคประชาชนนี่แหละที่เขามารวมตัวกันเนี่ยเพื่อที่จะเอ่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเป็นอีกหนึ่งฐานที่จะช่วยในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งแต่ทางกัมพูชาเขาก็ไม่น้อยหน้านะเขาก็ทำเหมือนกันมีการจ้างแบบแม่ลูกอ่อนหอบลูกเข้ามาเข้ามาแบบใช้เป็นใช้เป็นโล่กันบังว่าอย่างนั้น
อืม เขมรการละครหรือเปล่า
เออการละครแต่ต้องให้นะโทษ
อ่า การละคร เออ
โลกเรื่องของการละครที่ต้องให้เขานะคะ
อืม
นอกจากจะเป็นแบบเอ่อเก่งในด้านที่จะใช้วาทศิลป์ในการพูดหลอกลวงแล้ว
กับ
<laughs> ก็ยังมีเรื่องของการแสดงเข้ามาอีก แต่ว่าประชาชนเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันสู้สุดฤทธิ์
อาจจะได้เป็นแบบการสร้างภาพข่าวไหม แล้วก็เอาไปบอกประชาคมโลกว่า โอ๊ย ไทยทำเราอย่างนี้กดขี่เราอย่างนี้
อ่า ก็จริง
อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยแหละค่ะเขาเขาเขาทำอะไรได้ตอนนี้เขาก็ทำนะคะ
เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อช่วงใหม่
ช่วงอะไรคะ
หงุดหงิดรายวันกับกัมพูชา
เออเอ้ยอันนี้ชื่อรายการดีนะ
<laughs> เออ
มาดูกันว่าเขามีทำอะไรกันบ้างเนาะ
เออใช่
อัปเดตสถานการณ์ของเขากันหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เอาจากเรื่องของความเข้มแข็งของพี่น้องประชาชนนะคะ ไปดูเรื่องนี้กันต่อเกี่ยวกับ fake news
ครับ
fake news มาอีกแล้วนะคือประชาชนเนี่ยเวลาดูข่าวตอนนี้ผ่านสื่อออนไลน์
อืม อืม
คือกลายเป็นว่าคนไทยนี่เริ่มปั่นกันเองละ
อ่ะ
เริ่มทำให้งงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นนี่ แต่ว่าทางกองทัพเขาก็ออกมายืนยันนะคะว่าถ้าจะติดตามข่าวสารให้ติดตามจากแหล่งข่าวที่สามารถยืนยันข้อมูลได้
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพภาคที่สองนะคะ
อืม
หรือว่าเพจทันกระแสต่างๆนะคะ
ครับ